เทศบาลนครขอนแก่นปัจจุบันเนี่ยเรามุ่งสู่ความเป็น smart city โดยการนำเทคโนโลยีเข้ามาเพื่อพัฒนายกระดับการให้บริการ เรากำลังทำเรื่องเทศบาลดิจิทัล นั่นก็คือการปรับปรุง Back Office ซึ่งเป็นส่วนที่เป็นเอกสารที่เป็นข้อมูลเหล่านี้ให้เป็นดิจิทัล ให้เกิดการบริการที่มีประสิทธิภาพ เทคโนโลยีป่วนโลกเนี่ยทำให้ทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เช่นกันกับการให้บริการประชาชน เช่นกับการบริหารจัดการในองค์กร ถ้าตราบใดระบบการตัดสินใจยังใช้ดุลพินิจใช้อารมณ์เข้ามาในการตัดสินใจเนี่ยจะส่งผลกระทบกับบ้านเมือง เราจึงคิดว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการใช้ข้อมูลเป็นปัจจัยในการตัดสินใจ
การให้บริการประชาชนที่รวดเร็ว คือจุดเริ่มต้นของการเริ่มใช้เทคโนโลยี เดิม เทศบาลมีขั้นตอนการยื่นขออนุญาตก่อสร้างที่ซับซ้อน ทั้งจะต้องรวบรวมและตรวจสอบเอกสาร ซึ่งประชาชนและเจ้าหน้าที่อาจต้องใช้เวลารวมกว่า สี่สิบห้า วัน การอนุญาตจึงจะแล้วเสร็จ แต่ปัจจุบันด้วยระบบขออนุญาตก่อสร้างอัจฉริยะ หรือ Smart Building Permit จาก Bedrock ทำให้ประชาชนสามารถยื่นเอกสารออนไลน์ได้อย่างสะดวก โดยมีระบบช่วยตรวจสอบเอกสารอัตโนมัติ ที่จะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบเอกสารและอนุมัติได้อย่างรวดเร็ว การจัดเก็บภาษีที่โปร่งใสและแม่นยำ คือหนึ่งในกลไกที่ช่วยรักษาผลประโยชน์ของประชาชนในเมืองได้ ซึ่งเดิมทีเทศบาลมีขั้นตอนที่ใช้เวลานาน และใช้บุคลากรจำนวนมาก คือต้องมีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ ลงพื้นที่เพื่อตรวจสอบข้อมูลป้าย และการใช้ประโยชน์ที่ดินอยู่เป็นระยะ แต่ปัจจุบัน Bedrock ได้มีการนำเทคโนโลยีการสำรวจเชิงพื้นที่ขั้นสูงด้วยโดรน และการจัดทำแผนที่ด้วยระบบรถสำรวจ หรือ เอ็ม เอ็ม เอส มาเป็นฐานข้อมูลในระบบภาษีอัจฉริยะ หรือ Smart Tax ทำให้เทศบาลสามารถจัดเก็บภาษีได้อย่างมีประสิทธิภาพ จากข้อมูลแผนที่ที่มีการอัปเดตตลอดเวลา รวมถึงสามารถประเมินภาษีได้อย่างถูกต้องและเป็นธรรม ระบบบริหารจัดการทรัพย์สินอัจฉริยะ หรือ Smart Asset Management จาก Bedrock ช่วยให้เทศบาลจัดการทรัพย์สินประเภทโครงสร้างพื้นฐานได้รวดเร็ว และประหยัดเวลามากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการตรวจจับความผิดปกติ และแจ้งเตือนการซ่อมบำรุงของถนนและทางเท้า หรือการสำรวจทะเบียนทรัพย์สินเทศบาลด้วยเทคโนโลยี Location Intelligence และจัดทำเมืองจำลอง สาม มิติ เพื่อต่อยอดสู่การใช้ เอ ไอ เพื่อจำลองสิ่งปลูกสร้าง หรือคาดการณ์ภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต Bedrock ยังพัฒนาแพลตฟอร์มดิจิตอลข้อมูลเมือง หรือ ซี ดี ดี พี ศูนย์บัญชาการด้านข้อมูลกลางของท้องถิ่น ที่รวบรวมข้อมูลต่างๆ ของเทศบาลไว้กว่า หนึ่งร้อย ชั้นข้อมูล ให้อยู่ในรูปแบบที่พร้อมใช้งาน เข้าใจง่าย และนำไปใช้ต่อได้สะดวก
เราใช้เทคโนโลยีใช้คนที่มีประสิทธิภาพ ใช้ผู้ทรงคุณวุฒิใช้บริษัทที่เชี่ยวชาญ เข้ามาเสริมในส่วนที่เรายังอ่อน เหล่านี้มันจะกลายเป็นความสมบูรณ์แบบในการที่จะปรับปรุงประสิทธิภาพการให้บริการ ถึงณจุดหนึ่งเราก็มั่นใจว่าประชาชนไปติดต่อหน่วยงานราชการไม่ต้องไปด้วยตัวเอง และเทศบาลนครขอนแก่นณวันนี้เรามั่นใจว่าเรามาถูกทางครับ ผมอยากจะเน้นย้ำว่าคณะผู้บริหารเทศบาล พี่น้องพนักงาน เราเชื่อมั่นว่าเทศบาลนครขอนแก่นจะอยู่เคียงข้างกับท่าน แล้วก็จะสร้างความสุขให้กับพี่น้องประชาชนสมดังวิสัยทัศน์ที่เราบอกไว้ พัฒนาเมืองสู่สากล สร้างสังคมแห่งความสุขครับ